สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาเฮ็ด มาเบิ่งวิธีเพิ่นทำอันนกนะพี่น้อง นี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอันผัดเผ็ดหรือผัดหยังก็ยังบ่ฮู้ ตอนนี้เว้าก็ยังบ่ฮู้เรื่องอยู่ ถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นปรุงในหม้อเนาะ อันนี้คือเฮาให้มาเบิ่งอาหาร อันนี้คืออาหารชั้นสูงเลยพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมาเป็นเมนูกะเพราหรือว่าเมนูอ่อม ไปติดตามเบิ่งกันเลยเนาะ ทำเครื่องปรุงพี่น้อง ตำพริก ตอนนี้ก็กำลังจะไปแกงนกพี่น้อง แกงนกไปดูด้วยกันเนาะ แล้วจะเป็นแกงอ่อมเนาะเพื่อนๆ เลย นี่เพิ่นกำลังตั้งน้ำเดือดๆ นี่ อันก็ต้มไปแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็รอแต่ใส่ผักใส่พริกก็กินได้แล้ว เห็นว่าเป็นแบบนี้แซ่บเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย อาหารชั้นสูงหากินง่ายๆ เลยนี่ โรยผักลงไปแล้ว ผักก็จะเป็นผักป่า ผักตำลึง ไอ้ตัวมาใส่แล้วบ่ ไอ้ตู แล้วก็ใส่พริก ยอดพริกเพื่อนๆ อันนี้คือผักเครื่องเคียงเนาะ วิธีแกงนกของชาวบ้านแบบกินแบบบ้านๆ ทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เอา เดี๋ยวแม่น้องติมจะพาไปดูตอนหน้าตาตอนที่เพิ่นตักออกจากใส่ถ้วยเนาะ เรามาเบิ่งนำกันว่าสิชวนกินขนาดใด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
แกงนก แกงนก
แกงนก อันนี้ก็คือกินข้าวแล้วก็เตรียมจะออกไปสู่งานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอา ช่องแม่น้องไอติมกินแหลกอะ เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พอส่ำนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี